เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้ย
โอ้ย เว้ย
อหย่างโอ้ย
เฮ็ดคือดอกหมดอยู่ไสมีโต
บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกครับมื้อนี้นะ
หมดอยู่ไสเดี๋ยวนี้มี บ่ได้กี่คุยว่าหมดดอกหมดแดงหมดหยังเด้อขึ้นได้เบิด
โอ้ยมดแดงมันหลายเจ้ามีมีหมดบ่น่ะ
บ่มีจักโต
ฮะ
บ่มีจักโต
บ่เบิ่งกูสิลองกินมันแสบบ่ฮะพี่น้อง มันสิหวานหรือบ่
หวานบ่เฮ้ย
อืม
หวานบ่เมียเก็บไผ่นั่น
ของฟรี
ตาขึ้นซื่อๆสิอยากนะ ขึ้นซื่อๆต้นหน่อยๆนึง เก็บไป เก็บให้เบิดนี่
เอ้มื้อนี้คิดไปคิดมาอยากกินปนปลากับผักสะเดาเว้ย แต่ไอ้ต้นสะเดากับแบบ แบบงามครับดอกกำลังอันนี้เลยกำลัง เป็นตาแสบเลยแต่แต่สมัยก่อนเนี่ยผมก็เคยขึ้นนะต้นบักพร้าวต้นบักขามต้นบักสะเดาเนี่ยโว้ยผมก็ขึ้นเก่งครับพี่น้องตัวนี้บ่ต้องห่วงเมียอยากกินหยังนะผม ซื้อให้ไอ้ขึ้นให้กินเลยครับบ่ต้องไปอันนี้เลยอยู่แถวบ้านเนี่ยผมเนี่ยมันเป็นระดับเซียนนะ ขึ้นต้นไม้นี่มันบ่มีไผดอกมีแต่ผมนี่แหละครับพี่น้องมาเดี๋ยวจะพาขึ้นต้นไม้มา ไอ้โอ้ยก็ขึ้นยากเลยว่ะมดกระหลายว่ะ โอ้ย บ่ได้กินดอกครับพี่น้องเอ้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้ย
โอ้ย เว้ย
อหย่างโอ้ย
เฮ็ดคือดอกหมดอยู่ไสมีโต
บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกครับมื้อนี้นะ
หมดอยู่ไสเดี๋ยวนี้มี
บ่ได้กินดอกโอ้ยหมดมันก็หลาย หมดหลายขึ้นก็บ่ได้โอ้ปกติผมขึ้นเก่งนะครับ บ่แม่นว่าขึ้นไอ้ไอ้นี่เด้ ผมขึ้นเก่งขึ้นหยังนี่ตอนก่อนเนี่ยต้นไม้นี่โอ้ยต้นบักขามต้นบักพร้าวมันบ่มีหยังครับ มีผมนี่แหละผู้เดียวละขึ้นให้กิน เมียอยากกินหยังนี่ผมก็โอ้ย ขึ้นหมดนะบักพร้าว ต้นบักพร้าวบักขามบางเทื่อเมียอยากกินส้มกินแสวนี่ผมก็มีแต่ผมแหละครับขึ้น เมียนี่เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก มีแต่จม โอ้ยเมื่อย ปวดหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเก็บมาเก็บ
เอาโอ้ยเจ้าขึ้นไปหยังล่ะเฮ้ยเจ้าขึ้นก็ขึ้นได้
โอ้ ย ว้าวอยู่หันละ เอาเก็บ
เจ้าก็ขึ้นได้
ขึ้นได้แล้วเนาะ
โอ้ย
ไปบ่ได้ว่าวได้ก็ขึ้นเลย
จ้ะ
บ่มักว่าวได้
อู้ย ไป หัวขึ้นบ่ได้เจ้าขึ้นเลขบ่เฮ้ย
บ่ได้ขี้คุยเด้อ
ฮะ
บ่ได้ขี้คุยว่าหมดดอกหมดแดงหมดหยังเด้อขึ้นได้เบิด
โอ้ยมดแดงมันหลายเจ้ามีมีหมดบ่น่ะ
บ่มีจักโต
ฮะ
บ่มีจักโต
โอ้ย บ่มึงหันมันหลายดิมันกัดอ้ายนี่แดงจึงคืงเลยนี่
โอ้ย อย่าคุยอย่าคุยอย่าคุยเฝ้าเก็บเฝ้าเก็บ
มันกัดนี่ โอ้ยเก็บน่ะเก็บได้อยู่พี่น้องเนาะเก็บบักกระเดาเก็บได้อยู่
โอ้ย
โอ้เจ้าก็ขึ้นได้เจ้าบ่ย่านบ่
ย่านยังต้นหน่อยๆต่ำๆนึง
โอ้ยใส่เบิ้งไอ้เมียขึ้น ผักสะเดามันแสบบ่เบิ่งเพิ่นสิลองกินมันแสบบ่เฮ้อพี่น้อง มันสิหวานหรือบ่
หวานเว้ย
อืม
หวานบ่เมียเก็บไห้นั่น
ของฟรี
โอ้ยบ่เป็นตาเก็บไห้ดอกเว้ย เว้าแน่นี่
อืม สุดยอดเลยผักกระเดาสุดๆนะครับพี่น้องเนี่ยอืม อืม อืม อืมกูขอแก่ว่ะ สุดยอดอีหลี เป็นผักกระเดาสดๆให้กินเลยเนี่ยอ่ะ
หมดบ่มีจักโตขี่คุยบ่มีหมดมีหยัง ขึ้นบ่ได้
หมดแบบหลาย
ขึ้นบ่ได้ก็บอกว่าขึ้นบ่ได้ โอ้ยอ่างหมดอ่างยังไปเลย บ่มีจักโตหมดละ
หมดมันหลายอีหลีพี่น้อง หมดหลาย
เก็บแม่ข้าไปยืนเว่าอยู่หันละ
โอ้เออเก็บให้เก็บไปเก็บไปเก็บไปเมียกันครับเดี๋ยวเมียให้
โอ้ ขี่
เมียมักจมครับ
กินให้หมดนะ
โอ้ย
เอาแล้วบอก เอาอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พ่ออยู่บ่
พอพ่อครับพี่น้องนี่
อยากแห้งบ่แม่นบ่
เดี๋ยวมาย่างไปกินกับต้มไอ้ ต้มปลาคอปน นี่ เดี๋ยวคลิปนะเขาไปตัดต่อเอาเฮ้ย ตัดต่อว่าไอ้ขึ้นหนังเสียนะ
เอา
เดี๋ยวจะเสียว่าจะ
พ่อแล้วบ่
เดี๋ยวเมียจะเก่งบทมันจะเสียหนาผมนะทุกคนเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวว่าเมียเก่งโพด
อ๋อ ก็เมียเก่งอีหลีเนาะ
<laughs> เมียเก่งอีหลี เจ้าขึ้นต้นมักเราได้เจ้าขึ้นต้นหยังได้แน่เฮ้ย
เจ้าของบ่เก่งก็บอกว่าบ่เก่งขึ้นบ่ได้ก็บอกว่าขึ้นบ่ได้ว่าแม่นอ่างมดอ่างมดแดงอ่างนี่อ่างหันอ่าง ไปมั่วไปสั่วคนก็ขึ้นก็บ่ต้องอ่างดอก
จมจมแล้วครับพี่น้องจมแล้ว
เก็บดีๆแม่ ตัวแก่ๆก็เอาทิ่มนั่นใบมันนั่น
ก่อนนี้มันมันบ่
โอ้ยให้เก็บเก็บหมดตัวเว้ย
เก็บกับบ่เป็นบ่โอ้บอกไปเลยหลายนี่วูหยอดหยอดกำลังงามๆนะครับพี่น้องเนี่ย อ่อนๆ ป๊าดเราทาเดี๋ยวพักกระเดาไหม บ่ได้กินโดนนะเด้อครับนี่ ผักกระเดา
เอาเก็บอย่าคุยอย่าคุย
ผักกระเดาข้างทางเนี่ยได้บอกไข่เนี่ย ไป ไปครับ
เอา ไปเก็บให้เบิดดิ
เอาละจมละจมละไปไปเก็บให้เขากันพี่น้องเนาะ
เอา เก็บให้เบิด อยากหลายอ่ะ เก็บก็ยังเก็บบ่เป็นอยู่เก็บข้างล่างก็ได้ยังเสนสิขึ้น
ไอ้ไอ้เอาลงวะ
บ่ ลงเอง
เอาก็คือลงได้
โอ้ยกระลาลงขึ้นยังขึ้นได้
ครับข่อยนึกว่าเขาเอเวอเรสต์เลยนี่เจ้าก็ขึ้นได้วะ
ฮะ
ข่อยนึกว่าเขาเอเวอเรสต์เจ้าก็ขึ้นได้วะ
เก็บให้เบิด
หมดแล้วอู้
นั่นดิ หอมเลย ขี้คอขี้คุยเบิงเบิงเบิงเก็บเก็บบ่เบิดโอ้
โอ้ยจมอีกจมอีกโอ้ยตาย
เว้ย
กูแต่ แต่มันขมพอดีครับพี่น้องแบบว่าขมแบบผมกำลังผมกำลังแสบเลยครับขมพอดี บ่ได้อันนี้เลย ไปครับสำหรับคลิปนี้ค่ะพ่อสำนีนะครับ
ต้นภาษาสำนียังเก็บบ่ได้
มีคน
มึกตาย
อ้าวโอเคโอเคครับสำนีแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
โอ้ย ขี้คุยขี้ยังประสัน
สรุปแล้ว บ๊ายบายครับพี่น้อง
หน้ากล้องนี่คัก
เอาบางทีเฮากะเขาเป็นการคอนเทนต์เนี่ยเข้าใจบ่
คอนเทนต์มันก็บ่ต้องเอาหนาปานนั้นดอก
เอาบางทีเอาถ้าไอ้ขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นได้แต่เฮากับคอนเทนต์ซื่อ
ขึ้นไหนผู้ใดก็บอกตรงๆอย่าไปแสดงไรดอนหลังกล่องหน้ากล่องเจ้าก็ให้ข่อยขึ้นคือเก่า
โอ้ย แต่มันอันนี้เนาะครับ เมียเมียเก่งกับเมียต้องขึ้นเนาะ หัวมันขึ้นบ่ได้ก็เฮาก็เป็นว่าเฮาเป็นคอนเทนต์ซื่อๆนะเข้าใจบ่
ตาขึ้นซื่อๆสิอยากนะ ขึ้นซื่อๆต้นหน่อยๆนึง เอา เก็บไป เก็บให้เบิดนี่ พอแล้วบอก